อันนี้คือลูกไม้ ชิ้นหลังนะคะ ตรงนี้คือแนวคอปาก ตรงนี้พี่หงใช้ชิ้นนี้มาเสริม โดยที่เราจะกิ้งแบบนะคะ ใส่กระดาษ กิ้งแบบใส่กระดาษก่อนค่ะ แล้วนำลูกไม้มาวางนะคะ พอนำลูกไม้มาวางแล้วเนี่ย ตรงนี้เขามีเกล็ด นะคะ พี่หงก็เกล็ดตรงนี้คือเขาน้อย พี่หงก็จะแบ่งครึ่ง แล้วก็มาหดด้านข้างกับหดกลางหลังแทนนะคะ เราก็จะไม่ต้องใส่เกล็ดละ แต่เราจะทำแบ่งครึ่งแนวเกล็ดเนี่ยค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องไปยึดล็อกนะคะ ไม่งั้นเขาเขาจะโยนะคะ เราจะยึดล็อกตรงนี้กับตัวใน อันนี้คือข้างซ้าย ข้างซ้ายเนี่ยเดี๋ยวพี่หงจะต้องใส่ ลังห่วงยี่สิบห่วง ติดติดกันเนี่ยค่ะ อย่างนี้ ก็จะขีดไว้ก่อน ก็จะยึดไว้ที่กระดาษก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เราจะต้องขึ้นจักร แล้วก็เย็บใส่ลังห่วง ทีนี้อันเนี้ย เราจะมามาต่อตะเข็บค่ะ อันนี้คือชิ้นหน้า ชิ้นหน้านะคะ ที่เรา กลึงแนวเกล็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวตรงไหนที่ ช่องช่วงลูกไม้เขาโบเนี่ยเราค่อยเติม อันนี้พี่หงก็กัดไว้เฉยๆยังไม่ได้กลึงนะคะ เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราดูว่าเวลาขึ้นกับเสื้อแล้วเนี่ยเขาโบไหม ถ้าโบเราก็เติมนะคะ เราก็จะนำ สองชิ้นนี้นะมาต่อกัน พี่หงจะให้หลังทับหน้านะคะ เราก็จะวางอย่างนี้ค่ะ อ่า อันนี้จะมีแนวแนวรอย พี่หงใช้ปากกาอันนี้นะคะ ตอนที่ วางกับกระดาษแบบนี้ เราก็ขีดรอย ขีดรอยขึ้นมา เพราะว่าถ้ากิ้งเนี่ยจะกิ้งไม่ติด แล้วก็ไม่ได้ใช้วิธีเดินเส้นนะคะ เพราะว่าเม็ดเขาเยอะ ก็เลยจะใช้ปากกาขีดรอย เราก็มาวางอย่างนี้นะคะ ให้รอยกับรอยเขาเนี่ยค่ะ ตรงกัน ถ้าจะให้หน้าอยู่ข้างล่าง คือจะให้หน้าอยู่ข้างล่างหรือหน้าอยู่ข้างบนก็ได้แล้วแต่นะคะ เราก็วางให้เส้นเขาเนี่ยเกยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจียนลูกไม้อีกทีหนึ่ง อันนี้คือเอว อันนี้คือเอว งานอันเนี้ยจะต้องแบบ ใช้ความระมัดระวังมาก แล้วก็ คือใช้สมาธิมากอะค่ะ พี่หงก็เลยจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ ไม่ค่อยได้อัด ไม่ค่อยได้อัดคลิปอะค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้งานพลาด อันนี้คือ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่า ทำรอย ทำรอยด้วยชอล์กไม่ได้ค่ะ ทำรอยด้วยชอล์ก ก็จะ เลอะ อันนี้ต้องใช้ปากกา ปากกาลบด้วยความร้อน นะคะ เราก็วางเกยกันอย่างนี้นะคะ ให้เส้นตะเข็บข้างเขาเกยกัน จะเอาออกจากกระดาษก็ได้นะคะเนี่ย พี่หงแกะกระดาษชิ้นล่างออกก่อน อย่างนี้จะมองเห็นชัดกว่าเนาะ นะคะ เราก็ดู เราจะสามารถเลาะป้องตรงเนี้ย ถ้าให้ชิ้นหน้าเป็นข้างล่างเนี่ย เราก็สามารถเลาะป้องออกได้นะคะ หรือจะไม่เลาะก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ อันนี้กำลังกัดตำแหน่งตะเข็บข้าง บางคนก็จะใช้วิธี ไล่บนหุ่นนะคะ แต่พี่หงจะใช้แพทเทิร์นเป็นหลัก พี่หงก็เลยไม่ได้ใช้วิธีไล่บนหุ่น อย่างเงี้ย ค่าแรง ค่าแรงเราก็จะต้องบวกไปนะคะ เพราะว่าเขาใช้เวลามาก ดังนั้นลูกค้าบางคนเขาก็จะแบบ คือถ้าจะรับงานแบบนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะ ว่าเรายังสรุปค่าแรงไม่ได้ คือเขาจะต้องรับได้อะค่ะ ว่าเออเรายังสรุปค่าแรงไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เม็ด เม็ดของลูกไม้แต่ละแบบเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นงานมันใช้เวลาไม่เหมือนกัน แล้วก็วิธีการขั้นตอนแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกันด้วย เนี่ยค่ะ อย่างนี้ แล้วก็เราก็แต่ง คือตะเข็บใหญ่ไปนะคะ แบบเนี้ย ตะเข็บใหญ่ไป แล้วก็เจียนออก งานแบบนี้จะไม่มีการซ่อมนะคะ พยายามตัดเนี่ยให้ดอก แล้วห้ามดอกเนี่ย ถ้าเจอดอกอย่าให้ดอกเขาแหว่งนะคะ นะคะ เราก็กลึง เนาจะเนาหรือจะ กลึงไปเลยอ่ะดีกว่า ไม่ต้องเนาอะค่ะ กลึงตามนี้ค่ะ นะคะ กลึงทับไปเลยค่ะ ตรงนี้ใหญ่ไปเดี๋ยวเราก็เจียนออกนะคะ อันนี้อยู่ข้างใน เพราะว่าถ้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะล้าง แล้วเดี๋ยวเม็ดตรงเนี้ยตัดออกนะคะ คือเลาะออกอะค่ะ เม็ดอย่างเงี้ย เขาอยู่ข้างล่างใช่ไหม ดังนั้น เราตัดตรงด้ายเขาเนี่ยค่ะ ให้เม็ดเขาออกไป จะได้ไม่หนา เห็นไหมว่างานมันจะขั้นตอนมันจะเยอะอะค่ะ แต่ละตะเข็บแต่ละตะเข็บอะค่ะ ขั้นตอนจะเยอะ แล้วก็เย็บ เย็บด้วยจักรไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องกลึงด้วยมือ พี่หงใช้วิธีตัดเลยเพราะว่ามันจะไวกว่า ถ้ามานั่งเลาะแล้วเก็บเนี่ยเสียเวลา แล้วเก็บไปก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า ใช้พี่หงใช้ด้ายคู่นะคะ เรามาเริ่มกลึงนะคะ ตรงนี้เป็นชายเสื้อ ตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงชายพี่หงก็จะต้องหาช่อดอกเนี่ยมาเติม ถอยหลังมานะคะ แล้วก็เดินหน้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าการกลึง ด้ายเนี่ยจะต้องให้สีเหมือนเลยนะคะ ถอยหลังนะคะ เข็มได้ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราถอยหลังมา แล้วก็พยายามเดินตาม ตามแนวของลายอะค่ะ อันเนี้ยพี่หงก็จะเดินลายนี้ขึ้นไป แล้วระวังด้ายอย่าให้พันกัน นี่นะคะ พอเข็มที่สามเนี่ยพี่หงก็จะรัด คือสักสองทีพอเข็มสามก็รัดสักทีหนึ่งนะคะ ดังนั้นใช้เข็มสั้นนะคะ จะได้แทงแล้วงัดขึ้นมาได้อย่างนี้ ถ้าเข็มยาวจะงัดไม่ได้ พันตรงนี้ค่ะ เราไม่พันทุก เราไม่พันทุกตะเข็บนะคะ เราจะสักสองทีแล้วเราก็พันหัวทีหนึ่ง นะคะจะต้องให้ถี่ด้วยนะคะ ประมาณครึ่งเซนครึ่งเซนนะคะ ก็จับจับผ้าเขาให้ได้ทรงนะคะ อันนี้พี่หงจะค่อมก้านตรงนี้เลย คือดูแนวว่าแทงตรงไหนแล้วแข็งแรงนะคะ เลื้อยไปเลยค่ะเลื้อยไปตามลาย เข็มที่สามพี่หงก็จะพัน งานอย่างนี้จะไม่มีการแก้นะคะดังนั้น แบบต้องเป๊ะแล้วนะคะ เพราะอย่างเงี้ยไม่รู้จะไปเลาะแก้ตรงไหน เลาะไม่ไหวอะค่ะ ดังนั้นแพทเทิร์นจะต้องเป๊ะเลยนะคะคือแม่นยำนะคะ ต้องทำให้แข็งแรงด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาซักแล้วหลุด เพราะว่าลูกไม้ เขาจะหนักอะค่ะเวลาเข้า เวลาไปซักอะค่ะเวลาขึ้น พี่หงก็จะเดินก้านนี้นะ เดินค่อมไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ถอยหลังบ้างค่อมบ้างนะคะสลับกันไป คือดูแนวว่าตรงไหนแข็งแรง ค่ะตรงนี้เขาก็จะติด ก็จะได้แนวอย่างนี้ เอาเข็มนี้ออก ตรงนี้เราจะไม่ตัดตรงๆนะคะเราจะตัดเลี้ยวตามตามลายของดอกเขานะคะ แล้วแต่ว่าดอกเขาจะเลี้ยวไปยังไง อย่างนี้นะคะ อันนี้ด้านนอกอันนี้ดูด้านใน ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ตรงนี้ก็คือหัวผ้าเนี่ยค่ะ นะคะเราจะเจียนออกอีกหน่อยก็ได้นะคะแต่ทำให้เสร็จซะก่อนคือถ้าอย่าให้หัวผ้าเล็กเกินไปเดี๋ยวหลุดง่ายนะคะ